ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นราภรณ์ ขุนกำแหงนะคะจากคณะพยาบาลศาสตร์ม.นเรศวรนะคะวันนี้ก็มีนวัตกรรมมานำเสนอนะคะมันคือแผ่นประคบเต้านมค่ะที่บรรจุไปด้วยถั่วเขียวแล้วก็สมุนไพรนะคะสำหรับใช้ประคบเต้านมในแม่หลังคลอดนะคะ
อืม
โดยเราหวังว่าน้ำนมคุณแม่เนี่ยจะมาเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เราก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปวิจัยมาแล้วปรากฏว่า กลุ่มนี้มาเร็วขึ้นจริงๆในกลุ่มที่ใช้นะคะภายในนี้ก็จะบรรจุสมุนไพรเก้าชนิดค่ะก็จากการรีวิว literature ที่ผ่านมา รวมถึงสมุนไพรที่มีฤทธิ์กระตุ้นน้ำนมนะคะเราก็จะเอามาใช้แล้วก็หาง่ายนะคะในในในบ้านเรานะคะก็จะได้มาเก้าชนิดนะคะ ตัวสมุนไพรเนี่ยคือมันประสิทธิภาพมันดีอยู่แล้วมีสรรพคุณในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตมันจะทำให้น้ำนมเนี่ยมาเร็วขึ้นเพียงแต่ว่าโดยโดยโดยเนื้อมันอะ ไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกักเก็บความร้อนทีนี้ เราก็เลยคิด หาอะไรมาเพิ่มก็ได้ถั่วเขียวเนี่ยแหละค่ะมาเพิ่มถั่วเขียวเนี่ยมามาทำให้อุณหภูมิ คงอุณหภูมิได้ดีขึ้นนะคะเราตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเราใช้ถั่วเขียวปริมาณสี่ร้อยกรัมนะคะร่วมกับสมุนไพรเก้าชนิดอย่างละสิบกรัมค่ะเป็นปริมาณน้อยสุดที่สามารถออกฤทธิ์ได้นะคะมันจะทำให้แผ่นประคบเนี่ยค่ะมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะนานถึงยี่สิบนาทีเลยค่ะนะคะเราแค่เอาแผ่นประคบเนี้ยไปเวฟในไมโครเวฟหกร้อยวัตต์กำลังไฟนะคะนานหนึ่งนาทีนะคะหลังจากนั้นเรามาเช็คอุณหภูมิก่อนโอเคถ้ามันร้อนเกินจะมันจะ burn ผิวหนังคุณแม่ค่ะก็เช็คให้ได้อุณหภูมิไม่เกินห้าสิบองศาเซลเซียสแต่ต้องอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ นะคะหลังจากนั้นก็เอาไปประคบเต้านมค่ะในลักษณะนี้นะคะสองเต้าซ้ายขวานะคะประคบนานยี่สิบนาทีค่ะค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมกันพร้อมกันเพราะคุณแม่จะนอนให้คุณแม่นอนให้คุณแม่นอนนะคะแล้วก็ประคบในลักษณะนี้นะคะประคบนานยี่สิบนาทีค่ะอุณหภูมิเขาจะคงอยู่
ต้องพร้อมกันไหมครับ อืม อ๋อให้คุณแม่นอนก่อนประคบ อืม
ประมาณจากการจากการทดลองนะคะ จะวัดอุณหภูมิทุกห้านาทีค่ะ
อืม
ห้านาทีแรก นาทีที่ออกมาจากไมโครเวฟเขาจะสี่สิบเก้าองศาเซลเซียสหลังจากนั้นจะลดหลั่นลงไปจนถึงนาทีที่ยี่สิบอุณหภูมิเขายังอยู่ที่สี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะค่ะเพราะฉะนั้นถั่วเขียวมีความสามารถในการกักเก็บความร้อนแล้วก็เพิ่มฤทธิ์ของสมุนไพรค่ะมัน
อืม
easy to use ค่ะจากการศึกษาก่อนหน้านี้จะเป็นลูกประคบที่กระบวนการมันเยอะค่ะก่อนที่จะเอาไปใช้มันต้องนึ่งนึ่งนานสิบห้านาทีแล้วมันใช้ได้แค่
อืม
ห้าถึงสิบ นาทีเพราะฉะนั้นต้องไปนึ่งใหม่แล้วก็เอามาใช้อีกต่อครั้ง
อืมอืม
แต่ว่าตรงเนี้ยโดยโดยความที่ตัวเองเป็นพยาบาลอยู่แล้วอะค่ะภาระงานของพยาบาลเนี่ยเยอะอยู่แล้วเราก็พยายามคิดนวัตกรรมที่ลดภาระงานของพยาบาลได้ด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณแม่หลังคลอดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพยาบาลเพียงแค่เอาตัวเนี้ยไปเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วเอามาวาง
อืม อืม
นะคะเราจะทำอย่างนี้ทุกแปดชั่วโมงค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ผลการวิจัยนะคะ ปรากฏว่าเออเราจะเปรียบเทียบกลุ่มที่ไม่ได้ใช้แผ่นประคบกับกลุ่มที่ใช้แผ่นประคบ ปรากฏว่ากลุ่มที่ใช้แผ่นประคบอะค่ะ น้ำนมมาเร็ว น้ำนมครั้งแรกที่หลั่งนะคะ อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ในส่วนที่สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับการประคบนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบแปด ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ขอขอโทษนะคะ ตรงนี้เป็นชั่วโมงค่ะ เป็นชั่วโมงค่ะก็คือมาเร็วกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการประคบจริงๆค่ะ
อืม อืม
แต่แต่เราก็ไม่ได้ละเลยในกลุ่มกลุ่มที่ที่เราไม่ได้ทดลองนะคะ คือเขาก็จะได้รับการพยาบาลตามปกติของของโรงพยาบาลนั้นๆค่ะ
อืม
เช่นการกระตุ้นลูกดูดนมให้ดูดทุกสามชั่วโมง แล้วก็ดูดบ่อย แล้วก็ให้ดูดเกลี้ยงเต้าค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ดูเหมือนว่าของเราเป็นเป็นตัวเสริมทำให้นมที่มันแบบมีการคัดไม่ออกเนี่ยคือให้มันให้มันมีโฟลว์มากยิ่งขึ้นและประมาณ
ให้ให้นมมาเร็วขึ้นค่ะ เป็นกลไกของการเพิ่มการดูดซึมฮอร์โมนสองตัวที่ชื่อว่าโปรแลคตินแล้วก็ออกซิโตซินค่ะ
อืม อืมอืม
จะทำให้น้ำนมมาเร็วขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับพวกอุปกรณ์อะไรที่เราใส่ไปนี่คือเราสามารถใช้ซ้ำได้แค่ไหนครับอาจารย์คือต้องคอยถอดทิ้งอะไรยังไงไหมครับ
เออแผ่นหนึ่งนะคะจะมีข้อจำกัดในการใช้ได้ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ก็คือว่า จากจากการทดลองเรานะคะ วันหนึ่งอ่ะเราจะใช้ประมาณ สาม ครั้ง เพราะฉะนั้นแผ่นเนี้ยจะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะค่ะ ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ สาม สามร้อยสิบหก บาทค่ะ ในขณะที่ ถ้าแผ่นประคบตามท้องตลาดข้างในไม่ใช่สมุนไพรด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความร้อนธรรมดาที่ไม่ใช่ herb เนี่ยค่ะก็อยู่ที่แผ่นละ
อืม
สี่ร้อยยี่สิบ บาทแล้ว แล้วก็ใช้ได้ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเราค่ะ มีข้อจำกัดในการใช้เหมือนกันค่ะ ก็ถูกกว่า หนึ่งร้อยสี่ บาทค่ะ
ครับหลังจากนี้เองเราจะมีการต่อยอดหรือจะมีทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้บ้างครับผลงาน
ค่ะ ค่ะ plan ไว้ว่าจะจดสิทธิบัตรค่ะ สิทธิบัตรของมหาลัยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการผลิตขึ้นมา แล้วก็อาจจะพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้มันดูน่าใช้มากขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับกับความสำเร็จในตรงนี้อยากจะขอบคุณภาคส่วนไหนบ้างครับทั้งผู้ที่มาร่วมวิจัยกับเราผู้สนับสนุนงานวิจัยของเราตรงนี้ด้วยเลย
อ๋อ ก็ขอขอบคุณมหาลัยค่ะ เพราะว่าวิจัยชิ้นนี้ค่ะเป็นทุนรายได้นะคะของมหาวิทยาลัยนเรศวรปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะที่ให้โอกาสอาจารย์ได้ทำวิจัยนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วนำไปเก็บข้อมูลกับแม่หลังคลอดที่โรงพยาบาลสุโขทัยค่ะ อาจจะต้องขอบคุณคุณแม่หลังคลอดที่ที่ให้โอกาสเราเก็บข้อมูลด้วยตรงนั้นค่ะ
อืม เออ
ค่ะ
ได้มีโอกาสนำไปถ่ายทอดให้กับน้องนิสิตได้บ้างหรือยังครับ
ค่ะ เป็นโอกาสพัฒนาในอนาคตค่ะ ค่ะ เป็นด้านของการศึกษานะคะ ตอนนี้ตีพิมพ์ไปแล้วค่ะในของ
อืม
เอ็น ยู เป็นวารสารของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนี่แหละค่ะ ตีพิมพ์ไปเผยแพร่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ